สวัสดีค่ะพี่น้องกราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี ตัวอยู่ทั่วโลกแล้วค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะหลังที่ หลังจากที่กลับมาจากอ่าดิสนีย์เวิลด์กันนะคะ มื้อนี้ก็จะพา มาทำอาหารเช้าให้ต้อนรับแขกนะคะ ต้อนรับแขกตื่นมากันเช้าๆโน่นพากันนั่งกันอยู่โน่นพากันนั่ง ตื่นมานั่งรออาหารกัน <laughs> ตื่นตื่นมาก็มานั่งรออาหารกันนะ อาหารเช้าต้อนรับแขกนะคะ วันนี้ที่บ้านนะคะ มื้อแรกนะคะ ที่มาพักกันที่บ้านมาถึงกันเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็ไม่เย็นเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณ เพราะว่าขับรถมาจากออร์แลนโดมาถึงที่นี่ก็แค่สี่สิบห้านาทีเองมันรถมันไม่ติด หลังจากที่ทานอาหารเช้ากันเสร็จก็มา แล้วก็พากันไป อ่าไปไปจอดที่บ้านบ้านเช่าหน่อย เพราะว่าเขาบอกว่าที่บ้านเช่าอ่ะ คนมาพักนะเขาบอกว่าน้ำมันไม่ร้อนเราก็เลยต้องไปจอด ดูว่าน้ำมันเพราะอะไรน้ำมันถึงไม่ร้อนก็เลยกว่าจะได้มาแล้วก็ไปจอดบ้านหลังแรกหลังที่สองไปเช็ค เพราะว่าลูกค้าเขาย้ายออกเมื่อวานไง แล้ววันนี้เราก็จะไปทำความสะอาดกันนะคะ หลังจากไปเที่ยวกลับมาเราก็ต้องไปทำความสะอาดกันต่อค่ะ เพราะว่าวันนี้จะมีลูกค้าย้ายเข้านะคะ แต่ว่าก่อนอื่นปูนาจะ อบฮอตเอเบคอนกันนะคะ จะไม่ ใส่ใน อ่า ในในในอ่าทอดนะคะ จะ อบเอา ใช้อบเอานะคะ เรามีหน้าที่ทำอาหารให้เขา เขาก็ไปนั่งรอกินกันค่ะ เขาเป็นแขกนะคะ เราเป็นไทย เราต้องรับต้อนรับเขานะคะ โอ้ย อันนี้จะไม่มัน ถอดยากถอดเย็นจังเลยเนี่ย นี่เบคอนเอียงทำไมมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ โอ้เบคอนอะไรเป็นแบบนี้ มันเพียบเลย วันนี้จะมีคนไปช่วยทำความสะอาดด้วยนะคะ เดี๋ยวปูนายังไม่เฉลยนะว่าเขาเป็นใครกันมาจากไหนนะคะ เดี๋ยว จะมีบทสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนกันเนาะเดี๋ยวปูนาจะ พาเพื่อนๆถ้ามีเวลานะคะ จะพามานั่งสัมภาษณ์กันนะคะว่า
Well, you should get parking or
สี่คนนี้เป็นใคร แล้วก็มีความสำคัญมีความ มีความสำคัญ กับฝ่ายไหนกับปูนานะคะ เดี๋ยวปูนาจะมาสัมภาษณ์อีกทีนะคะ ขอให้มีเวลามานั่งคุยกันก่อน มีเวลา มานั่งสนทนากันก่อนนะคะว่าเออเขามาจากไหนเป็นใคร นะ เดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ ตอนนี้ขอขออุบไว้ก่อนนะคะ ยี่สิบแปดปีนะคะเพื่อนๆค่ะที่ไม่เจอหน้ากัน ยี่สิบแปด ปี เวลายาวนานมาก มันเป็นเวลาอะไรที่ยาวนานมากที่เราไม่เจอกัน ยี่สิบแปด ปี แต่เราคุยกันค่ะ เราคุยกันทาง ทางอ่า Messenger นะคะ เราคุยกัน ผ่าน โซเชียลนะคะ แต่เราไม่เคย ได้เจอหน้ากันจับแบบจังๆนะคะ
Like four A M.
โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวปูนาจะเอาเข้าเตาอบนะคะนี่ค่ะ อบสัก ประมาณ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวจะโกอยู่ถ้วยเลยฮะ โอเค อาหารเช้าของสาวน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ เขาไม่เอาไม้มากเขาเอาแค่ เขาเอาแค่ครัวซองนะคะ ครัวซองแอนอะไรดี เดี๋ยวต้องถามก่อน Tallulah do you want milk honey? Orange juice?
It meant to be Lydia.
Orange juice โอเค เขาต้องการ orange น้ำส้มนะคะ เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำส้มให้สักหน่อย I waiting for the bacon. มาดูสวนกันค่ะ สวนสวยงามขนาดไหน เมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย มาหอด มาหอดต้องฟ้าวมาลดสวนพี่น้องค่ะ
I'm sorry, I, I'm
อัน ไปแค่สามมือเองสวนต้น ต้นอัน อันอันอันเอียงก่อนนี่ <laughs> ต้นมะเขือเทศสูงเกิงเดิง อันนี้ก็ หลานสาว บักมะละหายไปแล้ว มีคนไปเก็บ มีคนเก็บไปกินแล้วก็บักทั่วค่ะ พี่น้องค่ะ บักทั่วก็มีคนเก็บไปกินแล้วค่ะ <laughs> นางนางเดินมาเก็บเอาเมื่อวานเอาไปใส่ส้มตำเนี่ย บอกบักทั่วยาวเด้อพี่น้องนี่บักทั่ว นางไม่เห็นถั่วนางเก็บไป นางเก็บไปหมดเลย พวกบงพวกบวบนางก็เก็บไป โอ้ยอากาศเย็นว้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ บักเขือท้อเขือเทศกำลังเป็นหน่วย โอ้ย อากาศเย็นบ่ตัดเป็นตาหน่ายบ่อากาศเย็นว้อยๆกลับมาเดือนเมษาพี่น้อง เอาอันปุ๋ยขี้งัวกับอันไอ้ potting mix กันก่อนสิเดินทางแล้วก็อั่น topsoil ก่อนสิเดินทางไปออร์แลนโดพี่น้องค่ะ ไปงามเขียวปื้อๆขึ้นมาพี่น้อง มา เดี๋ยวสิไปเฮ็ดอาหารให้แขก แขกกินก่อนมาเฮ็ดอาหารต่อกันค่ะเบิ่งวงแขนกล้ามเป็นมัดๆบ่นี่พู้นน่ะป๊าดโธ่ใหญ่กว่าหัวข้อยพู้นตั่วพี่น้อง มาพี่น้องสิมาเฮ็ด scrambled egg ให้เขาเจ้า